สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่หิมะตกอีกแล้วนะคะ มันก็ชอบตกวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็พาลูกๆไปไหนไม่ได้นะคะเนี่ยโอ้ยฉันจะบอกเลยหน้าหนาวนี่เด็กๆก็เป็นไข้บ่อยบ่อยโรงเรียนก็หยุดบ่อยนะคะ วันไหนที่หิมะตกถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะเขาก็จะ cancel โรงเรียนเลยนะ มันก็ท่วมนะคะ ตอนเช้าก็ออกไปทำความสะอาดแล้วนะรอบหนึ่งรอบสองก็ตอนพรุ่งนี้อีกอีกวันหนึ่งเลยนะ ค่อยออกไปนะคะ วันนี้เราก็มาเตรียมทำกับข้าวนะ ตอนแรกว่าจะพาเด็กๆออกไปกินข้าวนอกบ้านนะคะ โอ้ยสภาพแบบนี้เราจะออกไปถนนลื่นค่ะ ไม่ออกไปแน่นอน เราก็จะพาเด็กๆออกไปพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวันอาทิตย์นะเออวันนี้ก็ทำสปาเกตตี้กะเพราให้เด็กๆกินนะคะ อันนี้หมูสับเราได้มานะโอ้เราดีใจมากเลยนะนานจะมีหมูสับที่ติดมันนะคะ ถ้าวันไหนที่แบบหมูสับไม่ติดมันก็ทำผัดกะเพราไม่อร่อยนะมันต้องทำหมูสับติดมันนะเออสไตล์เรา เราก็แบ่งทำนะคะ เพราะว่าลูกชายไม่กินกะเพรานะก็เลยผัดให้แต่ลูกสาวคนเดียวนะคะ ผัดเยอะเยอะผัดให้แค่คนเดียว <laughs> คุณแม่ก็ทำกับข้าววนไปค่ะมาอยู่อเมริกาได้ต้องทำกับข้าวกินเองทุกอย่างเลยนะเออถ้าไปร้านอาหารไทยนะโอ้ยฉันจะบอกเลยนะฉันไม่อยากไปเลย เพราะว่าเขาทำอร่อยก็จริงนะแต่ว่ามันแพงนะเธอแล้วอาหารที่เรา เราทำอ่ะเออเราก็รู้จักทำแล้วนะเราก็ไม่อยากไปกินร้านอาหารไทยนะเครื่องของเรานะเราก็จะผัดคล้ายๆของผู้ใหญ่เลยนะแต่ก็ไม่ใส่พริกนะเออก็ทำให้นางกินนะคะแต่นางคงกินไม่หมดหรอกก็ทำเผื่อไปกันเลยเผื่อไม่กินด้วยอะไรเงี้ยฉันจะให้ทุกคนมาดูกะเพราของฉันนะมันก็เป็นกะเพราดึกดำบรรพ์มากเลยนะเธอโอ้ยฉันแบบสงสารตัวเองมากเลย <laughs> ดูสิกะเพราฉันอ่ะมันต้องแช่น้ำเพราะฉันเอาออกมาจากช่องฟิตนะมันต้องแช่น้ำให้มันละลายน้ำเพราะว่ากะเพราหน้านี้นะคะฉันจะบอกเลยนะถ้าไปร้านเอเชียกะเพราไม่มีขายแน่นอนนะคะในระยะเวลาสี่เดือนถึงห้าเดือนนี้ไม่มีกะเพราขายค่ะอันนี้ก็จะเป็นกะเพราที่เราซื้อไว้ช่วงหน้าร้อนนะคะเพราะว่ากะว่ากะไว้เลยเพราะว่าหน้าหนาวไม่มีให้กินแน่นอนอันนี้เราก็ได้ crawfish มากินนะคะมันคล้ายๆกุ้งอ่ะเธอฉันก็ไม่เคยกินหรอกฉันเคยเห็นยูทูบเบอร์คนอื่นเขาซื้อมากินมาทำกินกันนะเอออันนี้มันเป็นแบบสำเร็จมาแล้วนะคะเขาก็จะบอกวิธีการกินการแกะนะว่ากินยังไงแกะยังไงทำยังไงเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเออฉันก็ไม่เคยกินนะครั้งแรกในชีวิตฉันเลยนะฉันเห็นว่ามันหน้าตาแบบน่ากินเออนี่มันแช่แข็งอะเธอไม่รู้ว่ารสชาติมันจะอร่อยไหมนะไม่เคยกินนะเดี๋ยวลองมานึ่งดูต้มดูก่อนนะคะต้มตอนแรกว่าจะต้มเออทำไปทำมาเอาน้ำออกแล้วก็ใส่อะไรอะใส่เนยนะคะคิดถึงอันนี้เลยอะคิดถึงกุ้งถังอะเออมันคล้ายๆอย่างนั้นเลยแบบโอ้โหสีสวยสีส้มแบบมันออกแดงๆอะเธอตอนแรกว่าจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเอ๊ะลืมไปเราทำน้ำจิ้มโคราชเมื่อวานน้ำจิ้มหมูกระทะโคราชอุ้ยอร่อยมากเลยจะจะบอกเลยฉันเอามาอุ่นเนี่ยมันอร่อยมากเลยฉันทำไว้เมื่อวานนะสีสันสดใสเราก็ทำครั้งแรกในชีวิตนะคะโอ้ยเกิดมาไม่เคยทำน้ำจิ้มหมูกระทะก็ได้มาทำนะถ้าอยู่อเมริกาต้องทำเป็นทุกอย่างเลยนะคะเส้นสปาเกตตี้ของเราก็สุกแล้วนะเดี๋ยวจะเอาออกมาพักไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำผัดกะเพรานะมาอยู่อเมริกานะเธอถ้าไม่ได้ออกไปข้างนอกนะมันก็สั่งแบบ Delivery แพงมากนะคะเราก็ไม่อยากสั่งส่วนมากสามีก็จะชอบสั่งแต่เราไม่สั่งนะคะเพราะว่ามันกินอาหารนอกบ้านมันไม่อยู่ท้องนะเธอมันไม่ อาหารถกอาหารไทยมันก็ไม่ค่อยมีฉันสั่งมาแล้ว ถุงหนึ่งอ่ะ กล่องหนึ่งนะมันกล่องละเกือบ อะไรอ่ะยี่สิบเหรียญแล้วนะเธอก็ไม่อยากสั่งเสียดายตังค์นะ ก็ทำกินเองนะคะ อร่อยกว่าถูกปากกว่า ผัดกะเพราของเราก็จะใส่ผักเยอะๆนะคะ เพราะว่าเน้นผักให้เด็กๆนะ ก็จะใส่หอมใหญ่แล้วก็แครอทแล้วก็อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรถั่วอะไรไม่รู้ถั่วลันเตาหรือเปล่าเออเราก็ใส่ให้เด็กๆนะคะ ใส่ซอสใส่อะไรตามความชอบนะเออคุณแม่ก็ชอบกินออกหวานนิดนึงนะคะ ลูกๆก็เลยติดตามนะ แต่ก็ไม่ได้ใส่เยอะเท่าไหร่หรอกนี่เครื่องของเรานะคะ ก็ใส่คนๆไปแล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วหวานด้วยนะคะ เป็นซีอิ๊วหวานนะเฮ้ยอร่อยมากเลยฉันจะบอก สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นกะเพรานะคะ แข็งเนี่ยมันยังไม่ละลายนะฉันก็บีบเอาน้ำออกเออฉันก็ค่อยเอาไปลงผัดด้วยกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆละลายไปนะโอ้ยกะเพราก็ไม่มีรสชาติอะไรเลย ใส่ไปพอเป็นพิธีให้มันได้กินนิดนึงก็ยังดีอ่ะเออมันไม่ค่อยมีรสชาตินี่ แล้วก็เตรียมจัดจานให้เด็กๆนะคะฉันก็ใส่ถาดใหญ่ๆให้ลูกนะคะ จะได้กินแบบสะใจไปเลยนะ เด็กๆ แบบใส่สปาเกตตี้เออเด็กๆก็ชอบนะเขาไม่ค่อยชอบกินข้าวเท่าไหร่อ่ะแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นเขาก็กินอยู่แต่ถ้าเป็นผัดกะเพราอ่ะเออก็ผสมกับข้าวบ้าง บางครั้งก็เส้นสปาเกตตี้บ้างนี่เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมันต้มกุ้งของเรานะจ๊ะไม่ใช่ <laughs> มันก็ไม่ได้เรียกกุ้งหรอกแต่เราก็เรียกกุ้งนะมันหน้าตามันเหมือนกุ้งอ่ะเออนี่น้ำจิ้มของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นน้ำจิ้มสูตรโคราช ฉันเคยไปอยู่โคราชแล้วที่ฉันกินอ่ะเธอ ฉันกินน้ำจิ้มโคราชฉันติดใจเออแล้วพอได้ฉันนึกขึ้นได้เออฉันลองทำเองดีกว่าพอทำไปทำมาเอออร่อยเฉยเลยนะอุ้ยฉันทำฉันภูมิใจมากเลยจะทำครั้งแรกในชีวิตนะแต่ฉันไม่เคยทำนะเนี่ยส่วนมากกุ้งปลาอะไรพวกปูพวกอะไรอยู่ที่นี่จะเป็นของแช่แข็งหมดเลยนะคะ มันไม่มีสดๆแบบ ฉันก็อยากกินสดๆเวลาฉันกลับไปเมืองไทยนะฉันอยากกินสดกินอะไรฉันไม่ค่อยฉันไม่เคยได้กินแบบแช่แข็งอย่างนี้เลยเลยนะพอฉันมาอยู่เนี่ยฉันกินอะไรแต่เป็นแช่แข็งอ่ะเธอมันก็ได้ มันก็ไม่ได้แบบรสชาติแบบ กลมกล่อมนะเธอมันผ่านการแบบแช่แข็งมานะเออเนื้อความหวานอะไรมันก็ไปหมดแล้วอ่ะ นี่เราก็ใส่เสร็จแล้วนะคะ เราใส่เนยนะเราเอาน้ำออกอุ้ยสีสันน่ากินเหมือนกุ้งถังเลยนะเธออุ้ยน้ำลายไหลเตรียมจัดใส่จานนะคะ กินเลยจะหิวแล้วจะรอไม่ไหวแล้วนี่นะคะ แล้วก็มาน้ำแข็งแล้วก็เติมโค้กนะคะโอ้ยฉันเนี่ย มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูไม่ได้ถ่ายนะคะ เป็นหมูที่เราเอามาอุ่นไว้เรากินคล้ายๆหมูกระทะเมื่อวานนะเราเอาไปย่างกับกระทะนะคะ เพราะว่ากระทะของเราอ่ะมันพังอ่ะเออฉันก็เอาทิ้งไปแล้วแหละตามจริงอ่ะมันก็เอามาซ่อมได้นะแต่ฉันก็แบบเออจะย้ายแล้วก็เลยแบบไม่ได้ซื้อ อร่อยมากเลยเธอแบบกินแบบน้ำจิ้มหมูกระทะแบบอุ้ยทำเองครั้งแรกในชีวิตนะเอออันนี้ฉันก็ไม่รู้ว่ามันแกะยังไงนะฉันจะบอกเลยรสชาตินะมันเป็นแปลกๆกับเธอมันเป็นเหมือนแบบยังไงไม่รู้ฉันพูดไม่ถูก เนื้อมันจะเหนียวเหนียวนะคะเหนียวเหนียวแล้วมันก็แข็งแข็งนิดนึงนะมันเป็นรสชาติคล้ายๆปูอ่ะคล้ายๆเนื้อปูเนื้อปูบ้านเราถ้าสดๆมันก็จะนุ่มใช่ไหมอันนี้มันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยนะแล้วหัวมันก็จะเป็นรสชาติยังไงไม่รู้ฉันบอกไม่ถูกทุกคนต้องไปลองนะอันนี้ครั้งแรกในชีวิตของฉันเลยนะเออฉันที่ฉันเคยกินอ่ะ ก็เลยแบบเออมันก็พอได้อยู่มันก็ไปถึงว่าแบบ กินไม่ได้นะมันก็โอเคอยู่แช่แข็งไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้วนะแล้วก็เอามากินนะเออมันก็พอมีรสชาติอยู่ใส่เนยใส่อะไรเออมันก็พอมีรสชาติเค็มๆนิดนึงมันก็อร่อยอยู่นะแต่ว่าเนื้อมันแข็งมากเลยมันไม่นิ่มนะเออแล้วก็กินแบบอืมไม่ได้กินอะไรแบบนี้พวกซีฟอกซีฟู้ดที่นี่มันก็ไม่ค่อยมีนะเธอนานๆฉันกินทีฉันก็เลยแบบเออมันก็อร่อยของมันอยู่นะ กินไปจ้ะมีพอให้กินพอให้หายอยากนะคะเออเราก็กิน นานๆมันจะมีอ่ะเธอแล้วแล้วไอ้ไอ้ไอ้กุ้งอะไรอ่ะเออไม่รู้เรียกอะไรเมื่อกี้กุ้งเนี้ยเออเราก็ไม่เคยกินนะแล้วเราก็ไม่เคยเห็นเห็นคนที่เขาแบบยูพวกยูทูบเบอร์อะไรเขากินนะเออฉันก็เลยซื้อมาตาม ฉันก็ไม่เคยเห็นหรอกกินอร่อยมากเลยนะเออ <laughs> เพราะว่าหิวไงไม่ใช่อะไรหรอกอะไรก็อร่อยหมดเลยเวลาหิวอ่ะก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ